สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ที่ติดตามรับชมครับมื้อนี้พบพ้อกันกับช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆครับมื้อนี้พาพี่น้องมา
บ
เตรียมดินเนาะ
ครับ
นะครับที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับในมื้อนี้นะครับว่าเฮามีวิธีการขั้นตอนจังไหนแน่นะครับในการเตรียมดินก่อนจะปลูกมันสำปะหลังนะครับในฤดูกาลนี้นะครับพี่น้องครับว่าเฮาได้มีการรองพื้นด้วยอีหยังแน่นะครับและก็เป็น เทคนิคนะครับดีๆสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่ ที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าการเตรียมดินน่ะเฮาได้ใส่อีหยังแน่นะครับเป็นสูตรลับที่เฮาต้องใส่นะครับและก็ต้องมีการเตรียมดินก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลังเนาะ
ครับ
นะครับไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับตอนนี้ก็เฮาสิเริ่มปลูกมันเลยเนาะนะครับเข้าสู่ฤดูกาลปลูกมันสำปะหลัง
ครับ ปลูกมัน ครับ
นะครับพูดนะครับตอนผมก็ จูดไฟสุมปลาแล้วครับนะฮะทำความสะอาดให้จักหน่อยนะครับก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับวันนี้เขาก็มีเทคนิคดีๆเนาะ
ครับ
นะครับที่จะมาแนะนำสำหรับพี่น้องผู้ที่นะครับเป็นมือใหม่ในการปลูกมันสำปะหลังเนาะ
ครับ
นะครับ
ก่อนอื่นเราก็ไถพรวนนะครับนี่ก่อนอื่นเราก็ไถพรวนนะครับนี่ครับก่อนอื่นเราก็ไถพรวนนี่ครับ
ว่า
ไถพรวน สองครั้งนะครับนี่ครับนี่ครั้งที่สองเลยครับนี่ มื้อนี้มาไถครั้งที่สองแล้วไปแล้วครับนี่ก็มีการหว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ เพื่อการจะ ให้เพิ่นงอกงามเร็วนะครับนี่ครับรองพื้นเราก็รองบางๆนะครับ
ครับ ครับ
ปกติเราใส่ไรละสอบแต่ว่าตอนนี้เราใส่ ไร ประมาณ2 ไร่ต่อ1สอบครับนี่
อืม
2 ไร่ต่อ1สอบคือลดต้นทุนลงนะครับ
ครับ
เพราะว่าปุ๋ย
ก็คือเฮาก็ได้
แพงนะครับ
อืม
นี่ครับ เราก็ต้องลดต้นทุนลงนะครับนี่ครับ แต่ว่าพอพัฒนาก็เลยอยากมาบอกพี่น้องในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ
ครับ
ว่าเฮ็ดจังไดเฮาคือลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องก่อนที่เฮาจะปลูกมันสำปะหลังเฮาก็มีการเตรียมดินเนาะ
ครับมีการเตรียมดินนะครับ
นะครับ
ต่อมาก็รองพื้นเนาะ
ครับ
รองพื้นกับปุ๋ยกับ2 ไร่ตัวหนึ่งกระสอบครับ2 ไร่ตัวหนึ่งกระสอบหรือ3 ไร่ตัวหนึ่งกระสอบนะครับ
ครับ
แต่ว่าปุ๋ยนี่เขาต้องใส่ มีตัวทั้งหน้านี่สูงนะครับนี่บ่ว่าจะเป็น21 78หรือว่า16 16 8นะครับนี่หรือว่าจะเป็น16 16 8นะครับ คือเขาต้องให้ตัวทั้งหน้านี่สูงนะครับ
อืม
เพื่อให้มันโตเร็วนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ก็คือ
แต่ว่า
ขั้นตอนแรกๆเลยนะครับขั้นตอนแรกคือมีการเตรียมดินนะครับเตรียมดินก่อนปลูกมันสำปะหลังนะครับก็คือมีการไถพรวนไถหยังแล้วก็หว่านปุ๋ยไป
ครับ
นะครับพี่น้องครับ แล้วก็เฮาก็เทคนิคในการซื้อปุ๋ยก็คือตัวเลขนะครับผมตัวเลขข้างในนี่ให้มันสูงๆเนาะ
ตัวเลขข้างหน้านี่ครับสูงๆครับ
นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งสำหรับ ผู้ที่มีปัญหาดินเนาะ
ครับดิน
นะครับปัญหาดิน
เข้มดิน แข็งกระด้างนะครับนี่ครับ
ครับ
เขาต้องใส่โฟซอยนะครับนี่ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นยังคือใส่โฟซอยครับเพราะว่าไอ้ เฮาฉีดยาฆ่าหญ้าหลายนะครับฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาคุ้มหลายนะครับนี่ครับที่นี่เฮาก็เลยต้องมาใส่โฟซอยนะครับก่อนจะยกร่องเนี่ยเฮาใส่โฟซอยนะครับ
ครับ
เพื่อให้ดินร่วนซุยดีแล้วก็ให้มันเข้ากันกับโฟที่นะครับนี่ครับ เพื่อจะให้เข้ากันกับโฟที่เพราะว่าต่อไปเฮาจะใส่โฟที่นะครับปุ๋ยนี่เฮาจะใส่แค่รองพื้น2
ก็คือ
ไร่ต่อกระสอบเท่านั้นครับ
ใส่เทื่อเดียวพร้อมเนาะ
ใส่เท่าเดียวนะครับต่อไปเฮาก็ใส่โฟซอยแล้วก็ใส่โฟที่นะครับ
ครับ
คือเฮาจะ ใส่ซุปนี่นะครับเพราะว่าให้ลดต้นทุนนะครับ
ลดต้นทุน
พอปุ๋ยก็สอบหนึ่งกับ1,500 1,600 นะครับนี่ครับ
ครับ โฟซอยก็เป็นการปรับสภาพหน้าดินเนาะ
ครับปรับสภาพหน้าดินให้ดินร่วนซุยดีนะครับให้หากมันสำปะหลังหากินง่ายนะครับนี่ครับให้หากมันสำปะหลังหากินง่ายแล้วก็
นะครับ ครับ
ต่อมาเขาก็ใส่โฟที่เพราะเพิ่นก็บวกกันกับโฟที่นะครับ
ครับเพราะว่าเฮาฉีดยาฆ่าหญ้าหลาย
ครับ
นะครับแล้วก็ดินมันก็มีการเสื่อมสภาพ
ครับแล้วก็สิจะคุ้ม
นะครับ ฉีดยาคุ้มหลายฉีดยาฆ่าหญ้าหลายแล้วก็ดินเสื่อมสภาพดินกระด้าง
ครับ
นะครับดินกระด้างแล้วก็เป็นแบบว่า ก็คือดินบ่สมบูรณ์นั่นแหละนะครับ
ครับมันบ่น่วมอุ้มหุบนะครับมันต้องนวลนะครับมันต้อง
นะครับ
ให้หากมันสำปะหลังหากินง่ายนะครับ
ครับ บาดที่นี้เฮาก็เลยมีการปรุงดินเนาะ
ครับมีการปรุงดินนะครับ
ด้วยการใส่โฟซอย
ครับ
เป็นการปรับเปลี่ยนนะครับสภาพหน้าดินนะครับก่อนปลูก มันสำปะหลังนะครับอันนี้ก็คือเป็นการใส่โฟซอยนะครับหลักการใส่โฟซอยก็คือนะครับผสมกับน้ำเนาะมันจะเป็นผงนะครับเดี๋ยวเอาซองให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่
ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็นผงนะครับพี่น้องครับ มันจะเป็นผงเข้าไป ผสมกับน้ำนะครับผมผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับ1ช้อน ผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่นลงดินได้เลยนะครับ เป็นการละล้างนะครับในส่วนของ ดินที่มีการสะสมของพวก สารพิษต่างๆนะครับ
ครับ
ที่ดินแข็งกระด้างเนาะ
ครับ
นะครับและก็ดินเสื่อมสภาพ ตัวนี้จะซอยในส่วนของการปรับปรุงสภาพหน้าดินนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้มี ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับเป็นการปรับปรุง เป็นสารปรับปรุงบำรุงดินนะครับอย่างที่สโลแกนเพิ่นว่านะครับอ่ะหลังจากที่เฮาได้ปรับปรุงแล้วยกร่องแล้วบาดที่นี่ เฮาสิมีวิธีการ ปลูกเนี่ยจังไหนครับวิธีการปลูกของเฮา
ครับ ต่อมาเขาก็เริ่มก็ยกล่องนะครับ
ยกร่อง
ยกล่องมันครับนี่ครับ
นะครับ
นี่ครับนี่กำลังมีการเตรียมการยกล่องครับนี่ครับ
ยกร่องนะครับ
ครับยกล่องมันสำปะหลังครับ
ยกร่องบาดที่นี่หลังจากที่เฮายกร่องหลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วนะครับหลังจากหันไปแล้วประมาณ
15 วัน
จักมือครับจังสิได้ใส่โฟที่
ครับประมาณ 15 วันครับ ถ้าเขาปลูกมันไปแล้ว15 วันนี่พอมันจะขึ้นมาประมาณ 2-3 ยอดนะครับเนาะ เขาเริ่มเร่งเลยเด้ครับ เป็นอย่างเขาคือเร่งเพราะว่าเขาจะให้เพิ่นหนีหญ้านะครับ
โอ
เขาจะเร่งมันสำปะหลังให้เพิ่นหนีหญ้านะครับ15
้
วันก็จะออกใบประมาณ 3ใบ4ใบนะครับต่อมาเราก็ฉีดโฟที่นะครับนี่ครับ
ใช้ฟูที
ครับใช้โฟที่นะครับโฟที่1ช้อนนะครับโฟที่1ช้อน ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ครับ
อ๋อ
นี่
หนึ่ง
แล้วก็1ซองนะครับมีอยู่40ช้อนนะครับนี่ครับ แล้วก็1ซองฉีดพ่นได้ 15-20 ไร่นะครับนี่ครับ แต่ว่าถ้าใส่น้ำนี่ก็ประมาณ800 ลิตรนะครับต่อ1ซองนะครับ
800 ลิตรต่อ1ซอง
ครับ
นะครับ
ถ้าฉีดพ่นก็ประมาณ 15-20 ไร่นะครับ
ก็คือปลูกมันไปแล้วนะครับพี่น้องปลูกมันไปแล้วมันเริ่มเกิดยอดแล้วเนาะ
ครับ
การคำนวณของการเกิดของมันสำปะหลังก็อยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์
ครับ
นะฮะอยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์มันก็เริ่มมีบงมีใบแล้วแต่ว่าห่างยังบ่ทันหลายเด้
ครับห่างทั้งหลาย
นะครับห่างยังบ่ทันหลายแหละที่นี่คือใส่ปุ๋ยยังบ่ทันได้
ครับ
เพราะว่ามันยังดูดกินห่างนี่มันยัง บ่สามารถที่จะดูดกินพวกปุ๋ยพวกหยังได้ นะครับแต่ว่าเฮากับปรับเปลี่ยนมาใส่โดยวิธีการให้ทางใบเนาะ
ครับ
นะครับเพราะว่าผู้ที่นี่จะซอยในส่วนของการเจริญเติบโตของต้นมันสำปะหลังนะครับเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังของเฮานี่เขียวดนนะครับแล้วก็ปลอดแมลงแล้วก็เฮ็ดให้มันสำปะหลังของเฮานี่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเฮ็ดให้มันสำปะหลังนี่มีแป้งเพิ่มน้ำหนักนะครับแล้วก็หัวดกเนาะ
ครับ ครับหัวดกหัวหนานะครับ
นะครับ หัวดกนะครับแล้วก็เฮาก็ใส่งานจริงอันนี้เฮาได้1ไร่นี่จักตันครับประมาณ
ก็ประมาณ 7-8 ตันต่อไร่นะครับประมาณนี้
บ่ต่ำกว่า 7-8 ตันเนาะ
ครับบ่ต่ำกว่า 7-8 ตันต่อไร่
นะครับไม่ต่ำกว่า 7-8 ตันต่อไร่นะครับแล้วที่นี่เฮาเป็นแปลงแบบธรรมชาติเนาะ
ครับเป็น
บ่แม่นแปลงสาธิตเนาะ
ครับแปลงธรรมชาติครับอันนี้ก็อยู่
เป็นดินแบบหัวไฮไปหน้าครับพี่น้องครับนี่
ครับ พื้นที่ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ20 ไร่ครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ20 ไร่นะครับ
เป็นดินแบบหัวไฮปลายหน้าเฮานะครับพี่น้องครับเป็นดินที่แบบว่าบ้านๆนะครับ
ครับ
ว่างๆเป็นดินที่ว่างประโยชน์แล้วก็เอามาเฮ็ด นะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับเอาสุดท้ายนี่ก็ฝากโปรโมชั่นสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะเอาฟูที่ไปใส่แล้วก็วิธีการใส่ฟูที่ น้ำแน่ครับ
ครับ โฟซอยนะครับเอาโฟซอยกันนะครับนี่ครับ โฟซอยนะครับ1ซอง650 บาทนะครับ ถ้าซื้อ1กล่องมีอยู่2ซองนะครับ ก็
1,190 บาท
1,190 บาทนะครับนี่ครับโฟซอยนี่ครับเพราะว่ากล่องหนึ่งมีอยู่2ซองครับนี่โฟซอยครับ
ครับ
ที่นี่เขาก็มาใส่โฟที่นะครับ โฟที 1ซอง600 บาทนะครับ หรือ3ซอง 1,500 บาท หรือ10ซองต่อ1กล่องนะครับนี่ครับกล่องหนึ่งนี่มีอยู่10ซองครับนี่ครับ 4,500 บาทนะครับนี่ครับถ้าผู้ใดซื้อ1กล่องครับแถมเสื้อ1ตัว ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับนี่ครับ
ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับ 4,500 บาทนะครับแถมเสื้อ1ตัวครับถ้าซื้อ1กล่องครับนี่ครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรสั่งได้เนาะ
ครับเอาแล้วที่นี่ถ้ามันสำปะหลังอายุ3เดือนนะครับ
นี่ครับ ครับทำมันสำปะหลังอายุ3 เดือนแล้วที่นี่เราก็ต้องใส่
ครับ
อะมิโน แบ็กนะครับนี่ครับ
ครับ
อะมิโนแบ็กร่วมกับ 4T นะครับ
ครับ
ต่อมาบัดที่นี่เขาจะใส่ 4T นี่2 ช้อนนะครับอันนี้
2 ช้อนปรับเปลี่ยนแล้ว
ถ้ามันสำปะหลัง3 เดือนขึ้นไปนะครับ
ครับเพราะว่ามันเริ่มใบใหญ่แล้ว
ครับคือมันเริ่มเพียงหัวเข่าเพียงงามขานะครับ
แล้วก็เริ่มมีหัวแล้วเพราะว่ามัน 3 เดือนเริ่มลงหัวแล้ว
ครับหรือมันสำปะหลัง1 เมตรขึ้นไปนะครับนี่ครับ
อืม
นี่ 4T 2 ช้อนต่ออะมิโนแบ็ก1ฝานะครับ
ครับ
ฝาอยู่ใส่ฝาอยู่นี่นะครับนี่ครับ
ครับ
ฝามันอยู่นี่นะครับ
อ๋อ
นี่ 4T 2 ช้อนต่ออะมิโนแบ็ก1ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
อ่า
นี่ครับ
อ่าโอเค
แต่ว่าผมพอพัฒนาก็เลยจากมาบอกพี่น้องนะครับ
ครับ
แต่ว่า ผู้ใดสนใจนะครับก็สั่งจองได้นะครับบ่ว่าจะเป็น 4T นะครับ 4T 1 ซอง600 บาท3 ซอง 1,500 บาทหรือจะซื้อ1กล่องนะครับ 4,500 บาทนะครับ หรือจะซื้ออะมิโนแบ็กนะครับหรือจะซื้ออะมิโนแบ็กขวดเล็กนะครับ600 บาทนะครับ หรืออยากได้ขวดใหญ่นะครับขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับถ้าสนใจก็โทรสั่งมานะครับเบอร์โทรก็098-626-9116นะครับหรือฟังบอลั่นบอกไม่ครับ 098-626-9116 ครับนี่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ก็
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ